เพื่อยืนยันบรรยากาศแห่งสันติภาพและต้องการมอบความสุขให้กับน้องๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลค่ะบรรดาช่างภาพนักปั่นได้รวมตัวกันจัดทริปปั่นจักรยานเพื่อที่จะระดมทุนทรัพย์รวมถึงข้าวของและก็ของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้กับน้องๆเด็กกำพร้าและนักเรียนโรงเรียนตาดีกาบ้านน้ำบ่อจังหวัดปัตตานีความสวยงามของทิวทัศน์และมิตรภาพของผู้คนที่นั่นสะท้อนให้เห็นถึงความหมายของคำว่าสันติที่ยังคงมีอยู่ติดตามเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายช่างภาพชายแดนใต้ค่ะ
บรรยากาศยามเช้าที่ปัตตานี กลุ่มช่างภาพนักปั่นที่นัดแนะกันมาร่วมกิจกรรม ปั่นบุญเพื่อน้องชายแดนใต้ ตั้งต้นจากบ้านปารัดมุ่งหน้าสู่บ้านน้ำบ่อ อำเภอปานาเละ จังหวัดปัตตานี ค่อยๆปั่นลัดเลาะไปตามถนนทางหลวงสายชนบท เข้าสู่เส้นทางเลียบชายฝั่งทะเล จุดหมายปลายทางที่โรงเรียนตาดีกาบ้านน้ำบ่อ เพื่อส่งมอบความสุขให้กับบรรดาน้องๆที่นั่น
กิจกรรมในวันนี้นะครับที่มันเกิดขึ้นได้ก็คือมันจะมีงบตั้งต้นมาก่อนแล้ว งบตั้งต้นนี้ก็มาจาก การทำกิจกรรมของช่างภาพในนามของ PPS นะครับการทำกิจกรรมในการออก exhibition ต่างๆ หรือในกิจกรรมต่างๆ ที่เราขอบริจาคเพื่อเด็กกำพร้า ซึ่งเราก็รวบรวมกันมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ ซึ่งเราเอามาใช้ในกิจกรรมวันนี้ครับ ในวันนี้นะครับในวันนี้สิ่งที่เอามาให้หลักๆ ก็คือมอบทุนการศึกษาให้กลุ่ม เด็กกำพร้านะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด 13 ทุน และเราก็มีของเป็นเครื่องใช้แล้วก็เป็นของเด็กๆนะครับ เป็นสมุดโน้ตเป็นอะไรอย่างนี้สำหรับการศึกษาของน้องๆทุกคนในวันนี้ด้วยครับ
ระยะทางขาไปกว่า 20 กิโลเมตร บางช่วงมีแวะพักถ่ายภาพระหว่างทาง ไม่นานก็มาถึง ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนศาสนาขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ภายในบริเวณมัสยิดที่ติดชายหาด ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์จะมีเด็กๆเยาวชนมาเรียนที่นี่มากถึง 200 กว่าคน
แต่เดิมโรงเรียนนี้เขาก็เปิดสอนให้เด็กได้เรียนรู้เป็น เรื่องศาสนาค่ะ แต่ก่อนเขาก็จะเรียนใต้ต้นมะพร้าวอะไรแบบนี้แค่ร่ม <laughs> ค่ะ แล้วก็ต่อมาก่อนขออนุญาตตัวอิหมัมมาเรียนที่มัสยิด แล้วจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันสร้างอาคารแบบนี้ค่ะ คือเราบริจาคกันเองแบบนี้สร้างอาคาร
วันนี้เป็นวันพิเศษ เมื่อกลุ่มช่างภาพนักปั่น PPS ติดต่อมาทางโรงเรียนเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมและมอบสิ่งของรวมถึงทุนการศึกษา น้องๆที่นี่ต่างให้ความสนใจและเตรียมตัวลุ้นจับฉลากเพื่อรับของขวัญ
การรวมตัวของ ช่างภาพนักปั่น อย่างน้อยๆเราก็ได้สื่อความเป็นพื้นที่ ความเป็นปัตตานี ความเป็น มิตรภาพ เราได้หลายอย่างครับในการปั่นจักรยานอุดม แล้วก็เราปั่นอะไร เราก็มี การคืนกำไรให้สังคมมั่ง อย่างเช่น ปั่นงานบุญ ปั่นเพื่อตัวเอง ปั่นเพื่อชุมชน แล้วก็มีรูปแบบอีกหลายรูปแบบ ที่จะให้พื้นที่ของเรา เป็นที่รู้จักของคนพื้นที่ข้างนอก
กิจกรรมปั่นบุญเพื่อน้องชายแดนใต้ครั้งนี้ เป็นหนึ่งในภาพเล็กๆ ที่กลุ่มช่างภาพนักปั่น PPS ต้องการสะท้อนให้เห็นถึงภาวะแห่งสันติ และความสุขที่เกิดขึ้นจากรอยยิ้ม ที่ได้รับจากน้องๆนักเรียนและจากมิตรภาพของผู้ร่วมทาง เป็นสิ่งยืนยันว่ามือที่อยู่ด้านบนของการเป็นผู้ให้ ย่อมนำสุขที่ยิ่งกว่ากลับมาให้เสมอ
ให้มีสันติสุขแด่ทุกคน
นักข่าวพลเมือง เครือข่ายช่างภาพชายแดนใต้รายงาน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในช่วงเทศกาลวันเด็กแห่งชาติค่ะ ที่น้องๆเยาวชนในทุกพื้นที่ควรได้รับการดูแลปกป้องให้เติบโตมาในสังคมที่เป็นสุขและก็ปลอดภัย คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ